วิธีเช็คหยกปลอมอย่างง่ายค่ะ นักกัวซาควรจะฟังนิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้คือหยกปลอมระบาดหนักก็แน่ล่ะนะคะ คือมันเป็นแร่ธรรมชาติหินธรรมชาติแบบนี้เวลาที่ปริมาณคนบนโลกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ของพวกนี้มันมันงอกขึ้นมาไม่ไม่ทันมนุษย์ใช้อะมันไม่เหมือนต้นไม้ที่แบบปลูกพักหนึ่งก็จะโตๆใช่ไหมกว่าจะเป็นหินหยกขึ้นมาได้มันผ่านเวลาแบบยาวนานมหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีหยกจริงเพียงพอสำหรับที่คนจะแบบเอามาใช้งานต่างๆกัน ก็เลยมีวิธีคิดด้วยการเอาหินมาทำสีกันดีกว่านะคะ ซึ่งเจ้าสีที่ว่านี้ก็ประกอบด้วยเคมีค่อนข้างรุนแรง ก็มีผลในการก่อการแพ้ก่อการระคายเคือง แล้วก็สามารถก่อมะเร็งได้ ทีนี้เวลาเอามาใส่เพื่อเสริมสิริมงคลอะไรทั้งหลายบางทีเอามาทำเป็นกำไลทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ดีค่ะเป็นพิษเข้าสู่ร่างกาย แต่มันที่ร้ายแรงกว่านั้นอ่ะเป็นห่วงที่การกัวซาค่ะ เพราะว่าการกัวซาเนี่ยมันเป็นการแบบ เอาใบ กัวซาเอามานวดที่หน้าเลยนะคะแล้วก็แหมไอไอคนได้รับการนวดก็นอนแบบอืมซึมซับอะ <laughs> ซึมซับสารที่ดีต่อสภาพผิวเข้าไป ปรากฏว่าเป็นตัวนี้เข้าไปมันก็เป็นอันตรายเนาะเพราะฉะนั้น ผู้ที่ทำการกัวซาเราก็รักหน้าลูกค้าประดุจดังหน้าตัวเองกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดตรงนี้นิดหนึ่งมันก็มีวิธีตรวจง่ายๆนะคะข้อแรกเลยก็คือ มันถูกไปไหมมันถูกไปไหมนี่คือจุดสังเกตข้อแรกเลยไม่ต้องไม่ต้องไปตรวจกับใครให้ยุ่งยากไปตรวจกับความคิดตัวเองเนี่ย หัวแหวนหยกปลายก้อยเนี่ยเขายังขายกันตั้งเป็นหลายพันนะนี่ท่านไปซื้อมาชิ้นนี้เงี้ย สองร้อยสามร้อยบาทมันมันจะยากนะฮะมันจะยากนะฮะที่ที่มันจะมีหยกแบบนั้นแล้วเขาจะขายผิดราคาได้ขนาดนั้นเชียวหรืออ่ะข้อหนึ่งผ่านไปเกิดเราอืมเขาขายให้ฉันถูกๆมีนะมันเป็นหยกแท้ได้มาดูอันที่สองค่ะ ง่ายสุดต้มค่ะเอาชิ้นหยกที่ท่านได้มาแล้วก็ อยากจะเทสอะจริงไม่จริงต้มเลยต้มน้ำที่เดือดแล้วก็เอาหยกใส่ลงไป ความร้อนของน้ำเดือดเนี่ยมันจะไปสกัดสีออกมาต้มแล้วซีดจ้ะ ซีดเลยค่ะคือจากเขียวๆเนี่ยก็กลายเป็นเขียวอ่อนแล้วก็กลายเป็นแบบขาว ขาวขุ่น <laughs> ขาวขุ่นขาวนัวไปเลยนะคะอันนี้ก็ บางท่านอาจจะต้องแบบซับน้ำตานิดนึง <laughs> ก็ได้นะวิธีแล้วฉันซื้อมาซีดทุกอันเลยหรือนี่สีอะไรก็ซีดนะคะอ้าวก็ลองต้มดูอันสุดท้ายอันนี้ก็จะง่ายและง่ายยิ่งกว่าเนี่ยก็คือเอาไฟส่องเอ่อไปที่มืดๆนิดนึงแล้วก็ เอาไฟใส่แต่ว่าสีแสงของไฟต้องออกฟ้าๆสีบลูๆนิดนึงแล้วก็ส่องลงไปนะคะตามภาพที่เห็นเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะแบบสะท้อนเป็นสีออกมาเพราะว่าตัวสีที่เขาเอาลงไปในตัวหยกอะค่ะมันจะ เอ่อสะท้อนออกฟ้าๆออกมาแต่ในขณะที่หยกจริงเห็นไหมมันจะแบบมืดๆเฉยๆอะไรลักษณะนี้อันนี้ก็เอ่อเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นแต่ตอนนี้มันมีการปลอมหยกในระดับที่ตรวจพื้นๆแบบนี้แล้วไม่รู้นะคะอันนี้ก็ต้องไปสถาบันอัญมณีศาสตร์อะไรประมาณนั้นซึ่งพวกเราเอามาแค่ทำใบกัวซาเนาะเราก็อาจจะไปไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยการ ทดสอบให้มั่นอกมั่นใจอะว่าหยกที่ท่านได้อยู่ใช้อยู่อะไรเงี้ยมันเป็นของจริงไม่เอาพิษไม่เอาเคมีใส่หน้าลูกค้า อาจารย์ว่ามันเป็นอะไรที่เราควรจะ ดูแลผู้บริโภคอะนะคะใครต้องการข้อมูลอะไรเกี่ยวกับด้านสุขภาพผิวที่มากกว่านี้งานกัวซา เพื่อความงามที่ลงลึกกว่านี้นะคะก็ทักลิงก์ใต้โปรไฟล์ มาไถ่ถามกับแอดมินนะคะแล้วก็แอดมินก็จะมาโคกับอาจารย์โดยตรงนะและอาจารย์ก็จะเข้าไปตอบให้นะ